สำหรับมือใหม่ที่เปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ แต่ทุกต้นเดือนเขาจะแจ้งยอดเรามาใช่ไหมคะว่าเราได้กี่ดอลลาร์อย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ถ้าใครยังไม่ถึงหนึ่งร้อยดอลลาร์ Facebook เขาก็จะสะสมให้เราไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนวันหนึ่งถ้าเราครบหนึ่งร้อยดอลลาร์เขาก็จะขึ้นมาให้เราเห็นว่า ยอดสะสมครบเท่าไหร่ แล้วเงินจะเข้าวันไหน แล้วเราจะต้องไปดูที่ไหน นะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยได้รับเงินเลย แล้วสะสมยอดไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ เปิ้ลจะบอกวิธีไปดูนะคะ
ไปที่แดชบอร์ดนะคะ กดเข้าไปก็จะมาหน้านี้เลยค่ะ เลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ จะมีคำว่ายอดเงินที่ได้รับค่ะ กดเข้าไปที่ยอดเงินที่ได้รับก็จะขึ้นมาหน้านี้นะคะ จะมีหน้าภาพรวมและธุรกรรมให้เราดูหน้าภาพรวมก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากยอดเงินนะคะ ก็คือยอดณวันสิ้นเดือนของเดือนที่เพิ่งผ่านมาล่าสุดนั่นเองค่ะ เหมือนของเปิ้ลก็จะอยู่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะคะ ต่อไปจะเป็นการรับชำระเงินรอบถัดไป ให้เราดูตรงนี้แหละค่ะเป็นสำคัญว่าเราสะสมยอดหลายเดือนที่ผ่านมาว่าได้เท่าไหร่นะคะ ที่ว่าเกินร้อยดอลลาร์นะคะ เรามาดูกันตรงนี้นะคะ แล้วก็เงินจะเข้าประมาณวันที่เท่าไหร่ Facebook เขาก็แจ้งอยู่ข้างล่างเลยค่ะ เหมือนของเปิ้ลก็คือวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปเป็นหน้าธุรกรรมนะคะ เราไปกดตรงธุรกรรม สังเกตว่าเดือนล่าสุดที่เพิ่งผ่านมาจะมีคำว่าประมวลผลแล้วนะคะ นั่นหมายความว่าเขาประมวลผลยอดให้เราสรุปว่าเดือนที่ผ่านมาในแต่ละรายการไม่ว่าจะเป็นดาวสตรีมรีโปรแกรมสมาชิกนะคะ เราได้ยอดเงินตามที่เขาแจ้งมา แล้วก็ถ้า ตัวไหนถึงร้อยก็รอโอนเข้าบัญชีเราค่ะสำหรับเดือนที่ผ่านมาที่ยังสะสมอยู่ก็จะขึ้นคำว่าถูกระงับไม่ต้องตกใจนะคะ เขาก็จะรวมไปหน้าภาพรวมเป็นยอดเงินทั้งหมดให้เรา แล้วก็โอนเข้าบัญชีเหมือนเดิมค่ะ